แชร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเทพานะคะ เราอยู่กันที่แปลงผักต้นแบบของผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งแห่งตำบลลำไพนะคะ ผู้ใหญ่นิทานทิพย์เพิ่มแย้มผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านลำไพใต้ตำบลลำไพอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านนะคะ มีส่วนสำคัญมากในการช่วยพัฒนากรนะครับเคลื่อนโครงการ1พัฒนากร1หมู่บ้านต้นแบบการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งตอนนี้ลูกบ้านของผู้ใหญ่ปลูกผักไปแล้ว
100%
100%นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผู้ใหญ่นะคะ มีแนวทางการขับเคลื่อนยังไงทำไมลูกบ้านของผู้ใหญ่เนี่ยถึงปลูกผักได้ 100%ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากตัวผู้ใหญ่เองนะคะผู้ใหญ่เป็นคนชอบปลูกผัก
รสชาติอร่อยนะ
จะกินอะไรก็ปลูกอันนั้น จะกินอะไรก็ปลูกอันนั้น จนว่าตอนนี้ก็สามารถที่จะให้ชาวบ้านมาดูเป็นตัวอย่างได้นะคะ การปลูกผักอินทรีย์ ปลูกผักปลอดสารพิษเพื่อกินเอง เพื่อสุขภาพ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีงบอุดหนุนมาช่วย ผู้ใหญ่ก็เลยทำกองทุนทำโครงการกองทุนเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็ได้ซื้อพันธุ์มาเพาะ แล้วก็ได้แจกจ่ายให้กับสมาชิกลูกบ้าน ทุกครัวเรือนนะคะ แล้วก็ลูกบ้านก็สามารถที่จะพอได้ผลผลิตก็สามารถขยายต่อให้ครัวเรือนใกล้เคียง จนได้ 100%ของหมู่บ้าน แล้วก็มีอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการผักยกแคร่ผักยกแคร่นี่คนที่มีพื้นที่น้อย แล้วก็พื้นที่หมู่ที่ 3 เป็นพื้นที่ราบลุ่มเวลาฝนตกเหมือนปีที่ผ่านมานะคะ ฝนตกตลอดปีไม่สามารถจะปลูกผักได้ ทีนี้เรามาสนับสนุนให้ชาวบ้านปลูกผักยกแคร่ชาวบ้านก็ไปทำแล้วก็สามารถที่ว่าได้ผลผลิต ปลูกผักยกแคร่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ชาวบ้านก็พาไปปลูกก็สามารถที่จะเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่ก็ได้ทำโครงการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์สตรีลำไพรใต้นะคะก็อยากอบรมลูกบ้าน ให้เขารู้จักทำดินหมัก เราไม่ต้องซื้อเพราะว่าดินหมักมันก็มีราคาแพง ถ้าเราซื้ออุปกรณ์มาผสมเองมาประกอบเอง โดยที่ว่ามีปราชญ์ของชาวบ้านมีผู้รู้ในเรื่องการผสมดินผสมปุ๋ยหมักก็จะมาอบรมให้กับลูกบ้านให้กับชาวบ้าน แล้วก็ได้เอาไปทำเองก็ปลูกผักในดินที่เราผสมเองนะคะมันจะลดต้นทุนมาก แล้วก็ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี ชาวบ้านก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตื่นตัวในการดูแลสุขภาพ และก็ปลูกผักกินเอง 100%สำหรับคำว่า 100%สำหรับคนที่มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะสำหรับพื้นที่บ้านเช่าประมาณ 1%ก็ผู้ใหญ่ก็ได้รณรงค์ให้เขาปลูกผักแบบว่าใส่กระถางใส่ตะกร้าใส่วัสดุที่เหลือใช้ แล้วก็เราดินที่เราผสมเองแล้วก็ไปปลูกผัก มันก็สามารถปลูกได้ใช้เลี้ยงครอบครัวได้กินผักปลอดสารพิษทั้งครอบครัว ขอเชิญพี่น้องอำเภอเทพาทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะคะ ให้หันหน้ามาปลูกผักกินเอง โดยเฉพาะผู้นำเราต้องเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านปลูกผักกินเอง ปลูกผักกินเองลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ดูแลสุขภาพ ขายได้ มีเท่าไหร่ขายหมดขายไม่พอนะคะสำหรับผักปลอดสารพิษผักอินทรีย์ สามารถปลูกเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ เชื่อนิทานทิพย์นะคะ นิทานทิพย์การันตีนะคะ ปลูกผักดีแน่นอนค่ะ
ลำไพลใต้สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้